ดีท่านทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมมาพร้อมกับกระดาษคู่ใจนะครับผมแล้วก็มาแบบไม่มีไม้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนหาชากิจทัวเทียนั่นเอง ซึ่งผมจะคำนวณให้เฉพาะ ที่เขาแจกในกิจกรรมนะครับผม ส่วนเขาเรียกว่า ในการเปิดแพ็คให้ครับท่านผู้ชมไปคำนวณเอาเองนะครับผมเริ่มกันเลย ซึ่งผมขอแนะนำแนวทางของผู้เล่น สายฟรีก่อนนะครับผมว่าจะเอายังไงดีเรื่องแกลเลอรี่ คืออย่างนี้ครับทุกคน เก็บไว้ก่อน เก็บแต้มไว้ก่อน ดองไว้ก่อนแบบผมเนี่ย ดองไว้ก่อนนะครับผม รอ UTOTS มา แล้วเราค่อยมาแลกแบบจัดเต็มดูกันอีกทีว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ สายฟรีนะ แล้วก็สายเติมน้อยนะผมควรเก็บแต้มรอไว้ก่อน แล้วก็รับตรงนี้ทุกคน นะครับผม ควรเก็บแต้มรอไว้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งรีบแลก ถึงแม้มันอยากเล่นแค่ไหนก็อดใจไว้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งรีบแลกสำหรับหน้าแกลเลอรี่นะทุกคน โอเค เราไปอยู่หน้าหลักกันเลยครับ สิ่งแรกที่เราจะได้เมื่อเห็นนะครับผม เราจะเห็น30ฉากเราจะเห็น102 106ตรงนี้102มี10ฉากเราจะตีเป็นอย่างต่ำหมดเลยนะครับผม10ฉากนะครับ ตอนนี้จะทดไว้ก่อนเลยจะ10ฉากผมมีกระดาษทดก็ทดไป10ฉาก107 120ฉากเป็น130นะครับผม130ฉากนะครับ ตอนนี้130ฉากแล้วนะ หน้าไอคอนนะครับ ตอนนี้มี130 130บวก106 60นะครับผมเป็น190นะครับผมตอนนี้เรามี190แล้ว190นะครับ ตรงนี้ก็ ได้10แต้ม10แต้ม10 10 20 30 40 50 50นะครับผมเป็น240ฉากแล้วนะครับ ตอนนี้ โทรไม่แน่ใจนะ240ฉากแล้วนะครับ มาดูนี้กัน ตรงนี้อีก5คูณ2เป็น10นะครับผมเป็น250นะ5คูณ2เป็น10 260นะครับ ตรงนี้อีก10 270นะครับ270แล้วครับตอนนี้ มาพรีเมียร์ลีก ตรงนี้5 275ครับ นี้อีก10 285ครับ ตอนนี้285นะทุกคน อันนี้อีก5 295นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บวกอีก15ตอนนี้เรามี310ฉากแล้วนะครับผม310ฉากนะที่เรามีตรงนี้ บวก20เป็น330ฉากนะครับผม โอเคแล้วก็ไม่มีแล้วนะตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้อีก30ฉากถ้าเราเลือกนะเราก็จะได้อีก306ตอนนี้จะมี360นะครับผม ดูหน้าบุนเดสนะครับผม โอเค อันนี้กิจกรรมอ่ะพออธิบายนี่นะก็ต้องเล่นตรงนี้เหมือนที่พี่ไม่ลีเลยครับ แล้วก็มาเล่นจึ๊บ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 มาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็รับตรงนี้นะครับผมแล้วก็รับตรงนี้จากนั้นแล้วก็ไปบิงโกตรงนี้แล้วก็มีโฆษณาให้ดูด้วยเองนะครับผมถ้าบิงโกก็ได้รับของรางวัลแบบนี้เลยนะครับ โอเคเรามาดูว่าเราจะได้กี่ฉากสำหรับตรงนี้นะครับ บวก15เป็น375ฉากครับ5ฉากเป็น380ฉากครับ15ฉาก395ฉากครับ ตรงนี้ ตึ๊บบวก20เป็น415ฉากครับ415นะ บวกอีก30นะครับผมเป็น445ฉาก ตอนนี้มี445ฉากแล้วนะครับ โอเคณตอนนี้ที่ EA แจกเรา เรามี445ฉากไว้ครอบครองแล้วตอนนี้นะครับผม ไม่นับรวมซีรีเซเรียอาลาลิก้า TOTS แล้วก็ UTOTS จะไม่นับรวมนะครับผม เพราะว่า มันยังไม่เข้า ตอนนี้เรามี445ฉากใช่ไหมทุกคน445เนี่ย เราก็ ทบไว้ในใจก่อนตอนนี้เรามี445แล้วนะ ถ้าเราทำกิจกรรมครบหมดทุกอย่างนะครับผม ส่วนไอ้4สัปดาห์เนี้ยเราเข้าไปเก็บเพิ่มอีกทีนึง ซึ่งผมมั่นใจว่ายังไงก็ครบ 1,000 ฉาก คืออย่างต่ำทุกคนแลกโอไวรันได้เลยอะ คือผมมั่นใจนะกิจกรรมเนี้ยยังไงก็เกิน 1,000 ฉาก ถ้าครบอีก4สัปดาห์แล้วทุกคน ยังไงก็ครบ 1,000 ฉากแน่นอน แล้วก็เราไปหาจาก ถ้าได้กิจกรรมหมดนะครบ 1,000 ฉากแน่นอน แล้วเราก็ไปหาจากแลกเปลี่ยนจากอะไรแบบเนี้ย คือได้แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนได้แน่นอนอยู่แล้ว บวกกับไอ้นี่อีกไอ้ กล่องอะที่มันได้10รายวันอะทุกคนเหลือกิจกรรมเหลืออีกกี่วันอะ นับรวมเลยถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้รับ10 X ฉากมาก่อนเลยนะกิจกรรมเหลืออีก28วัน280อีกรวมกันตอนนี้เป็น7นั่นเอง บวก280ฮะ เป็น825ฉากอีกนะครับ825ฉากเฉยนะครับผมคือยังไงอะสายฟรีสายพาร์ทยังไงก็เก็บแล้วว่ายังไงทุกคนก็ต้องเล่นแหละบวกไปอีกเท่าไหร่อีกนะ บวกไปอีก เท่าไหร่อีกตอนนี้มี825ใช่ไหมทุกคนบวกไปอีก5 830 830เป็น850ทุกคน850นะ860อีก860อีกแล้วบวกไปอีก10 870อีก870ไป60อีก880นะครับ รวมทั้งหมดเลยได้880นะเฮ้ยคือแบบ มันเยอะมากๆนะครับผม คือคุณสามารถแลกเจอหละแลกไปได้แบบ แค่ถ้าคุณไม่ได้สุ่มอะไรเลย คุณยังมีตั้ง880นะครับผม เอาไปแลกได้สบายๆชิวๆเลย เพราะว่าสายฟรีไหนยังไงก็ แตะหลัก1,500 2,000ได้สบายๆนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อีกก็คอมเมนต์มานะครับผมสำหรับวันนี้ที่มาสอนหา shard ก็มาที่เร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม